โอยาวนี้ก็ ผมได้ไปจัด ซื้อท่อมา ครับผม ใส่คันน้ำเงินของเราครับ ดูหัวท่อ เขาบอกว่าเป็นท่อรันไส้แข่งนะครับผม ซื้อมา1,400ครับ เดี๋ยวเราจะมาใส่คันนี้กัน เดี๋ยวผมใส่ก่อนเดี๋ยวค่อยมาให้ฟังเสียงนะ ใส่เสร็จแล้วก็ประมาณนี้ครับผม ท่อสร้าง ก็ประมาณนี้ โคตรสวยอ่ะ ได้มาราคา1,400ทรงรถก็ประมาณนี้ครับยังไม่ได้จัดสภาพ เดี๋ยวมาให้ฟังเสียงกัน ครับเสียง ก็ประมาณนี้ครับเสียง เบิ้ลนิดนึงครับ ได้ประมาณนี้ครับผมบิดดังไม่ได้